ไฮโซลูกนัทยกมือขอโทษ ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ สำนึกผิดที่เคยทำไว้ วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นายธนัตถ์หรือลูกนัทไฮโซชื่อดัง อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ และอดีตสมาชิกกลุ่มนิวเดม โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ผมที่เคยล่วงเกินคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้ในอดีต วันนี้ผมขอกล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการต่อทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้ณที่นี้ครับ โดยนายธนัตถ์ระบุต่อว่าส่วนหนึ่งที่ต้องใช้พื้นที่นี้ในการกล่าวคำขอโทษ เป็นเพราะวันนั้นที่ผมได้เสียมารยาทล่วงเกิน และหลู่เกียรติทั้งสอง ผมก็ได้กระทำต่อหน้าสื่อ และเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันในหมู่ประชาชนมากมาย วันนี้ผมต้องการจะกล่าวคำขอโทษต่อท่าน ผมคิดว่าการหลบหลบซ่อนๆ พูดขอโทษเบาๆ มันช่างไม่จริงใจ และไม่ให้เกียรติท่านทั้งสองเอาเสียเลย เพราะส่วนตัวผมแล้ว การดูถูกประชาชน คำขอโทษส่วนตัวช่างเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ครับ ผมจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นประนม พร้อมกับกล่าวคำขอโทษต่อคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อหน้าประชาชนทุกคนครับ ผมหวังว่าท่านทั้งสองจะสัมผัสได้ถึงความสำนึกผิด และจริงใจของผมผ่านตัวหนังสือเหล่านี้ และหากไม่เป็นการรบกวนท่านทั้งสองจนเกินไปนัก ผมหวังว่าสักวันผมจะมีโอกาสได้กล่าวคำคำนี้กับท่านทั้งสองด้วยตัวของผมเอง จากปากของผมเองอีกครั้งนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ